เราก็ต้องศึกษานะการจาคะการแบ่งปันเพื่อให้ได้สมบัติที่ดีได้กุศลที่ดีนั้นต้องทำอย่างไร การให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วก็ให้ด้วยปัญญานั้นเป็นอย่างไร นะก็ต้องเรียนรู้ นะ ไม่งั้นก็จะไปให้กับ โจรอย่างนี้เป็นต้นนะมีเหมือนกันนะคนเอาทรัพย์สมบัติไปให้กับโจร โจรใน คราบผ้าเหลืองก็มีเหมือนกันนะโอ้ยเอาทรัพย์สมบัติไปเข้าไปทำชั่วเลย นะหรือโจรในรูปอื่นๆรูปฆราวาสก็มีใช่ไหมโอ้ไป เอาทรัพย์สินหรือเอาเรี่ยวแรงกำลังความสามารถเนี่ยไปบริจาคให้กับโจร คือไปช่วยเหลือโจรนะแล้วเป็นไงผลเจอเรื่องร้ายนะ อันนี้จาคะไม่ถูกต้อง นะการให้ไม่ถูกต้องเคยเห็นคนให้กับระบอบทักษิณไหม ให้ความช่วยเหลือระบอบทักษิณเคยเห็นไหมแล้วผลเป็นยังไงส่วนใหญ่เจริญหรือพินาศในที่สุด พินาศนะ ไม่ใช่ว่าจะไปให้กันแบบโง่ๆนะให้แบบโง่ๆนะไม่รอดนะจะบอกให้ อย่าไปให้คนชั่วนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าคบคนชั่วอย่าบำรุงคนชั่ว นี่ในอนุตตริยะนะในมงคลสูตรและในอนุตตริยะพระพุทธเจ้าตรัสว่าคุณอย่าไปให้คนชั่วนะอย่าคบคนชั่วอย่าให้คนชั่วอย่าบำรุงคนชั่วคุณจะได้รับสิ่งเลวร้ายไม่ใช่ได้รับกุศลนั่นน่ะได้รับสิ่งเลวร้ายเพราะไอ้คนชั่วจะไปทำชั่ว ให้คุณคบคนดีแล้วก็ให้คนดีเราจะให้วัตถุข้าวของจะให้เรี่ยวแรงกำลังความรู้ความสามารถใดๆก็ให้คนดีช่วยเหลือคนดีมันจะได้กุศล เสริมหนุนคนดีบำรุงคนดีพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นจึงจะเป็นกุศล เพราะการให้เนี่ยจึงต้องเลือกนะไม่ใช่โอ้ยให้ไปก็ให้ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ให้ไม่มีปัญญาก็เสียของนะ มันต้องให้อย่างมีปัญญา นะให้คนที่ควรให้ อย่างนี้เป็นต้นนี่จะเป็นการ รักษาทรัพย์สมบัติอย่างดีเลยที่โจรก็ปล้นไม่ได้นะ โจรก็ปล้นไม่ได้นะความดีที่เราได้ให้กับคนดีให้กับคนในสังคมอย่างมีปัญญาด้วยใจที่บริสุทธิ์นะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นมหากุศลเลยในชีวิตนะ